สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้เราก็ มาแกะกล่อง พัสดุนะคะ ส่งมาจาก จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ ส่งมาในนามสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ก็สาวนุ่นบ่อยู่ค่ะพี่น้องโบรับบทแทนนะคะ เป็นผู้แกะค่ะ ผู้แกะ เห็นนั่งเห็นพูดในคลิปว่าอะไรนะ ผมพูดในคลิปว่ามี ขนมบอก
อืม
ของ FC นะคะ ส่งมาให้ว่าสั้นแต่บ่ฮู้ว่าขนมหยังนะคะ ขออนุญาตแกะนะคะ แกะนะคะพี่น้อง
เราจะมาดูกันสดๆเขาบอกว่าเป็นขนมของฝากเขามาจากเที่ยว
เราจะมาเบิง เป็นขนมของฝากเขามาจากเที่ยวว่าสั้นนะคะ
อธิบายการกินให้อยู่ในแชท
อะไรนะ
FC อะ
อธิบายการกินให้อยู่ในแชท ตายแล้วพี่น้อง
ไม่มีถุงสีขาวถุงสีแดงอะไรหรอกเปิดเบิ้ง้เปิดเบิ้ง
โอ นะคะ เราจะเปิดเบิ่งกันนะคะ เราก็จะมาทำการแกะนะคะ เปิดค่ะ ก็ขอบคุณ พี่ FC นะคะ ที่ส่งขนมมาให้สาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ส่วนจะถึงมือสาวนุ่นนั้น
อันนี้ก็
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
น่าจะบอกแค่
อันนี้ขนมปังนะคะ ขนมปังไส้สับปะรด ขนมปังไส้สับปะรดนะคะ เราจะแกะ เป็นแบบนี้ค่ะหน้าตา ผ่านไปหนึ่งกล่องนะคะ ฮึบ กล่องที่สอง เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ กะหรี่ปั๊บ กะหรี่นะคะกะหรี่ จุย เดี๋ยว ดู แกะอุ้ยน้ำมันเยิ้มเลยทุกคน มันคืออะไรมันคือกะหรี่รสดั้งเดิมนะคะ อุ้ยเหนียง แกะยังไงอะ ฉีกเลยนะคะแกะไม่ได้ กะหรี่ กะดูเจนันกับกะหรี่ <laughs> กะหรี่เจนันเจนันกะหรี่
อุ้ยมันเป็นไส้อันนี้
มันเป็นไส้เยิ้มเหรอ อุ้ยมันเขียนว่าอะไรเนี่ย
ยี่ห้อเขา
อ๋อยี่ห้อเขา
ได้อยู่ประมาณ2
อุ้ย
4 6 8 10 11 ชิ้นนะคะ
11 ชิ้นนะคะ กะหรี่ปั๊บนะคะของฝากกะหรี่ปั๊บแล้วก็
มีอะไรอีก
มีซองจดหมายนะคะหนึ่งซอง เราก็จะมาแกะกันนะคะ
อันนี้ไงที่เขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดให้แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะกินได้อีก
อ๋อ
อ๋อแล้ว
เงิน100 บาท
เป็นต้องกับเรา
มีเงินค่ะ100 บาทอ่ะถือไว้เจนั่น100 บาท
ให้คอยกระเริบ
หมอแม่
ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มีกระดาษหนึ่งอันนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นพระ
อันนี้ จดหมายรักประจักษ์ แต้วหมอแม่นะคะพี่น้อง อะไรนี่ หลวงปู่พันเหรอ วัดบางสะพาน เอาพี่น้องเบิ่งเอาคอยกับหานเบิ่งดอกเอาเบิ่งนะคะนี่ ดูเอานะคะ ไม่รู้รุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ 100% นะคะนี่ ก็ขอบคุณพี่ FC นะคะ ที่ ส่งขนมมาให้นะคะ เราก็จะบอด <laughs> ก็
ก็จะสิ่งก็
พี่คนนี้นะคะ เคยส่ง
ได้ซองเมื่อกี้
ผักอะไรนะ
อะไรวะ
ผักมาให้
เออ
กี่ลังมา2 ลัง2 กล่องโฟมนะคะ
ใช่ เป็นกล่องโฟม
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ คอย support นะคะ สาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ ก็มีอะไรก็ฝากมาให้กินนะคะ
มีอะไรก็ฝากมาได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
เนอะ พระเขาให้ใส่นมที่ไหน โจ แล้วก็ เอาชิมสิชิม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 
ชิมนะคะ น่าจะไม่หอด101
คือสิบอ101หรอกค่ะพี่น้องเพราะว่า
ถ้าไม่ถึง101ก็
กล่องมัน
ย่ำแย่อยู่
อันนี้เรา อุ้ยไส้ละลัก ถั่วแดงเหรอ
ใช่อะไรวะเจ๊
ผู้กล้าตายอยู่พี่ค่ะพี่น้องผู้กล้าตายอยู่พี่นะคะ
เปลี่ยนแบบ ใช่อะไรวะ
ใช่อะไรอ่ะ เหมือนมีเครื่องเทศ
เออมันอยู่เหมือนเครื่องเทศ
แล้วก็ มีไข่
ไม่ใช่ไข่
ไม่ให้ไข่เหรอไม่มัน ไม่เหลืองเหลืองอ่ะ ใช่บอ
กินได้ปะ
กินแล้วก็ตาย พี่น้อง ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ไม่จะว่าคุณบอ คุ้นไหม คุ้นไหมคะ คุ้นไหมเอ่ย คุ้นกันหรือเปล่าคะว่ารถใคร เป็นรถใครไม่ได้ค่ะ รถสุดที่รักของสาวโบนะคะ มีไผ่อยู่บ่เนาะ รถสุดที่รักของสาวโบนะคะ เจ้าของมาอยู่ค่ะ เจ้าของเมื่อแล้ว <laughs> เจ้าของเมื่อแล้วนะคะ ก็จอดรถทิ้งไว้ อันนี้ก็ เป็นรถช่างเอี่ยวนะคะ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง เชิบเชิบเชิบนะคะพี่น้องค่ะ มันก็ได้เอามาจอดทิ้งไว้นะคะ คนก็น่าจะกลับกับพ่อ เพราะว่าพ่อวันนี้ก็ ไปเอากากข้าวโพดนะคะ ก็จะแวะส่ง แต่บ่ฮู้นะคะ ว่าเพิ่นเอารถมาเฮ็ดหยัง สงสัยเพิ่นเอามาขายให้ช่างนก เพราะว่าช่างนกก็ประกาศขายรถล่ะค่ะ รถคันนี้ก็สิมาประกาศขายป่ะจ๊ะ ต้องถามคนอยู่บ้านนะคะ ว่ารถคันนี้มาจอดได้ยังไงนะคะ เก็บเสื้อผ้าแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวรอถามเจ้าตัวนะคะ ว่าเอารถมาจอดทิ้งไว้เฮือนข่อยนี่ จอดมา เอามาจอดนี่ เอามาจอดเฮ็ดหยังนะคะ <laughs> เราต้องพูดกันว่า ได้รับอนุญาตหรือยังมาจอดเนี่ย ว่าซ่านดี ได้รับอนุญาตหรือยังมาจอดนี่ ว่าซ่าน เอามาจอดนี่ได้รับอนุญาตหรือยัง ฮะ
มันใช่รวม
อัน เจนันฟาดอันที่สองแล้วค่ะ
อันนี้อันถั่วเหลือง
อันนี้ถั่วเหลือง เออ ไม่ค่อยอร่อยเนาะ จะหมดแล้วอะ ดูนะคะ บอกไม่ค่อยอร่อยนะ จะหมดแล้วอะ ไม่อร่อยเลยนะคะ เอาออกไปไกลๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยอร่อยเลย ว่าซ่านนะคะ โอ้ ขอแรงเงินค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งมาให้ สาวนุ่นนะคะ แต่เจ๊นันเป็นคนกินนะ <laughs> ทุกคนนะ
สาวนันเป็นคนกินนะ
<laughs> ส่วนรถช่างเอี่ยวจะมาทำอะไรนั้นก็รอติดตามคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะ พี่ๆ FC นะคะ ที่คอยซัพพอร์ตกันมาแต่โดนเติบนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมารอถามเจ้าตัวว่าเพิ่นเอารถมาจอดเฮ็ดหยังนะคะ มื้อแลงค่ะ มื้อแลง มื้อแลง มีนัดกันนะคะพี่น้อง อย่าบอกผัวข่อยเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ สำบายดี สวัสดีค่ะ